โอ้ ที่นี่เงียบๆดีนะน่างัดจังเลย
ไอ้ดูเข้ามาดิสิ
เอ้ ยอะไรคุณตำรวจ
ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะโอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
หึทำไมแต่งตัวแบบนี้วะมีแฉลงด้วยเฮ้ยจะทำอะไร
อ๋อเป็นชุด costume อะครับชุด costume ฮาโลวีนไงสวยชิมล่าอิจฉาเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮาโลวีนไม่ใช่เหรอวันนี้ยังไม่ฮาโลวีนนะ
เอาผมจะรีบไปแกล้งเพื่อนก่อนไงมันจะได้รู้ไม่รู้ตัว
แกล้ง
เออ
ไหน
ใช่
แกล้งเหรอ
ไหนไหนขอดูขอตรวจหน่อยขอตรวจ
ไหม เออ
เออ
หน่อยขอตรวจหน่อย
ผมไม่ค่อยมีตังค์ผมไม่ค่อยมีตังค์หรอกอย่ามาตรวจผมเลย
ไม่ใช่ตัวแบบร่างกายไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนไงในเมือง
ตรวจตรวจ ไอ
อ๋อ
นี้อะ
เออแล้ว
อ๋ออ๋อใช่โอเคโอเคครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยตังค์ร่วงเลยเก็บให้หน่อย
เออ เอ้
ตั้ง
เก็บให้หน่อย
ยเอ้ยโอ้โห
โอ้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 
โอ้โหโอ้โหมาจากไหนเนี่ยโอ้โหเงิน
โอ้โหไม่ขอตัวเลย
เอ้ยตำรวจ ผมจะมีตังค์กินข้าวไหมเนี่ยกะจะมาปล้นซะหน่อยโดน
เออเดี๋ยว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 มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเองเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเองเออตกลงแกจะสั่งอะไรเนี่ย
เออให้เรียกผมเหรอเออใช่ใช่ใช่เลี้ยงผมนี่หว่า
ใช่ใช่ฉันเลี้ยงเอง ตังค์แกด้วยประเด็น
เอาส้มตำครับ
นี่มันร้านราเมง
ปูปลาร้าด้วยปะล่ะ
เอาเหรอเอางั้นเอาไอติมก็ได้
ดีๆครับลูกค้าสั่งดีๆครับ
ไหมไอ้โม่งเนี่ยจะใส่
เออจะใส่โม่งอีกมาไหมถอด
โอ้พอดีผมหล่อมากเกินไปกลัวแบบถอดออกแล้วแบบ
มา
พอออกมา
กลัวณเดชน์ตกงานอ่ะเออ
ถอด ถอดถ้าไม่ถอดฉันแกไม่ต้องกิน
โอ้ก็ได้ถอดก็ได้อืมได้ซุปแล้วได้ซุปเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยราเมงราเมงอืมอร่อยมากเลยอ่ะโอ้ตำรวจ อืมอืมอืม
อร่อยอร่อย
นี่คือการปล้นเอาของมาให้หมดเดี๋ยวนี้นะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยดัตตี้ดัตตี้มีคนมีเกิดการปล้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนอน
นี่คือการปล้นนี่คือการ
เกิดขึ้น ไม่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 เ
การปล้นรีบมาเร็ว
ปล้นนี่คือการปล้นนี่คือการ
ฮ้ยหยุดหยุด หยุดหยุด
หยุด
ปล้น
หยุด
หนอนนี้
หยุด
ไอ้ตำรวจโง่ไอ้ตำรวจปล้นประชาชนไหนบอกจะเลี้ยงไอ้บ้าปล้นแล้วก็มาเลี้ยงฉันเนี่ยนะไอ้บ้าตังค์ก็ตังค์ฉันยังบอกเลี้ยงอีก น่าตูดเอ้ย
เอาเฮ้ยเฟิร์ส
เอ้ยอะไรอะไรคิดจะไปกินตูดฉันหรือไงฮะฮะเอาไง
ไม่ไม่ไม่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ฉันไม่เชื่อฉันเตรียมแฉลงกันมาด้วยไป
ฟังก่อนฟังก่อนตอนนี้เรา
ไป ไปออกไปออกไป
โอ้ โอ้ยจะฟังไหมเนี่ยคือตอนนี้เราต้องหนีแล้วฉันจะพาแกหนีไป
นี่บอกแกจะไม่กินฉันไงไอ้โง่
คือฉันไม่มีทางเลือกเลยเร็วเข้าตอนนี้เราต้องหนีก่อนเดี๋ยวพี่โตจะมาเร็วเร็ว
โอเคก็ได้ก็ได้จะไปยังไงอะ
ดีมาก เออใช่โอ้นั่นไงรถตำรวจนายเห็นนั่นไหมเนี่ย
ฉันเห็นฉันเห็น
ตำรวจ ว่าแต่รถตำรวจของใครเนี่ย
ของตำรวจไง
โอเคนั่นก็ ไปกันเลยไปเลย
โอเคโอเคฉันขึ้นแล้วล่ะ
ไปเลยเร็วเร็วเร็ว เร็วสิเดี๋ยวพี่โตก็มาหรอก
พวกแกที่ทรยศฉัน ไอ้ทอมเม่ มึงตายโดนตัวตัวแน่ พวกมึงตายแน่อีทอมเม่อีเฟิร์นด้วยมึงได้กินตูดกูแน่ ถ้าไม่ตาย เลคาโด สมาช